ค่ะอลิสกำลังกลับบ้านแล้วค่ะพอดีว่า มาทานข้าวกับพวกเพื่อนๆ intern นะคะ ค่ะเจอกันค่ะ
อลิส
อ้าวฟลุก เธอจะติดรถเราไปลงที่ไหนไหม
คือ
ถ้าเธอจะพูดเรื่องพี่ปันอะ เธอไม่ต้องพูดนะ เรารู้แล้ว
เปล่าเราจะพูดเรื่องเรา
เรื่องอะไรอะ
อลิส เราชอบเธอนะ ชอบมากๆเราไม่เคยคิดเลยว่าชีวิตนี้เราจะชอบใครได้มากขนาดนี้
เออฟลุก เธอพูดเรื่องอะไรอะ
เรารู้ว่าถ้าเราพูดไปมันอาจจะทำให้อะไรแย่ลง แต่ถ้าเราไม่ได้พูด เราคงอึดอัดไปจนตายอะ เราก็รู้แหละ ว่าเธอไม่ได้ชอบเราหรอก แต่ก็ ไม่เป็นไร ขอบคุณที่เราได้รู้จักกันนะ เอาเป็นว่า เราไม่รบกวนอลิสละ ขับรถกลับบ้านดีๆนะครับ